สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ random ภายใน หก เดือนจะมีความรักเข้ามาไหม random เป็นการทำนายโดยรวมไม่ว่าจะบังเอิญหรือว่าตั้งใจเปิดเข้ามาดูนะคะ อาจมีแรงดึงดูด มีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังนะคะ หากต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ ไพ่ใบแรกเลย หนึ่งถ้วยนะคะ ความรัก ภายใน หก เดือนจะมีความรักเข้ามาไหม เรามาดูกันนะคะ ว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่คุณเปิดเข้ามาฟังในคลิปนี้เนี่ย ภายใน หก เดือนเนี่ย คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักหรือเปล่า อันนี้อะไรเอ่ย สามเหรียญ ต้องบอกว่าอาจจะมีบางท่านที่แอบไปมูมาบ้างแล้วนะคะ สามเหรียญก็หมายถึงว่าการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังในเรื่องของความรัก ขอให้ได้พบได้เจอกับคนดีๆนะคะ เก้าเหรียญบอกว่าโสดมานานละ อยู่ อยู่แบบโสดๆมันก็เหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวจิตใจ อยากจะมีชีวิตคู่มีความสมหวัง สี่ไม้เท้าการดำเนินชีวิตที่มีเพื่อนคู่คิดนะคะ แล้วก็มีคนที่เหมือนกับร่วมเดินทางไปกับเรา สิบเหรียญ อ่ะก็ปรารถนาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากขอในเรื่องคู่เรื่องความรักแล้วยังขอคนที่แบบว่ามีฐานะหรือว่ามีกิจการงานมีธุรกิจที่ที่ดีด้วยนะคะไพ่พระแรงอธิษฐานของคุณเนี่ยเขาบอกว่าสั่งตรงเลยถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านได้รับรู้แล้วก็ได้ประทานพรให้คุณแล้ว สองเหรียญแต่อาจจะมีความรู้สึกว่าเอาละสิ ถ้ามาทีละสองเนี่ยจะทำยังไงจะตัดสินใจถูกไหมนะนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบหรือทหารตำรวจวิศวกรช่างก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงาน ถ้าถามว่าภายในหกเดือนนี้จะมีความรักเข้ามาไหม ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ไปมูนะคะ ตามที่ตัวเองมีความถนัดหรือว่าได้รับคำแนะนำมานะคะ ก็บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณไปมูมาเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักที่รอคอย เอาเป็นว่าภายในหกเดือนเนี้ยหลังจากที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้จะโดยตั้งใจหรือบังเอิญก็ตาม บอกได้เลยว่าคุณจะสมหวังในความรักอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งมันอาจจะเร็วกว่านั้นอาจจะเป็นแค่หกสัปดาห์หรือสามเดือนก็ได้นะคะไพ่ Lovers ไพ่ความรักกรรมเทศกำลังทำงานที่คุณอยู่นะคะตอนนี้สองถ้วยอาจจะมีแม่สื่อแม่ชักนะคะทำให้คุณสองคนเนี่ยได้รู้จักกันได้พบรักกัน เขาบอกว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเหงาเปล่าเปลี่ยวจิตใจมานานแล้วเนี่ยตอนนี้คุณจะได้ลงจากบัลลังก์แล้วนะคะบัลลังก์แห่งความเหงา ความเบื่อ ความโดดเดี่ยว Wheel of Fortune การได้เจอกับเนื้อคู่นะคะ Hermit ก็บอกว่าบางทีอ่ะมันก็เหมือนเส้นผมบังภูเขาแหละคุณและเขาอาจจะเคยเจอกันมานานแล้วก็ได้แต่ว่าคุณไม่รู้ว่าเขาแอบชอบคุณคุณแอบชอบเขานะคะ อ่าไพ่ The Death หมายถึงว่าคุณอาจจะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นหรือคนที่ผ่านการมีชีวิตคู่ครอบครัวมาแล้วนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะจะลูกติดไม่ติดเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งสิบถ้วยความสมหวังการแต่งงานนะคะอืมคุณเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวได้เลยนะคะเพราะว่าได้ไพ่ควีนถ้วยความสมหวังในความรักนั่นเองนะคะไพ่แม่ชีก็ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนอื่นนะคุณก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าคุณไปเป็นคู่ซ้อนคู่แทรกของครอบครัวหรือว่าของคนใดหรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้ก็บอกว่า มันก็ต้องระมัดระวังเอาด้วยไม่ใช่บอกว่าทายดีหมดเลยไม่มีเสียมันก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละในเสียก็มีดีในดีก็มีเสียเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปิดรอยรั่วในสิ่งที่มันไม่ดีหรือว่าในสิ่งที่มันมีปัญหานะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่าว่าพลังงานในด้านจิตใจของคุณตอนนี้มันมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ Emperor ภายในหกเดือนนี้จะมีความรักเข้ามาไหม สงสัยจะไม่ถึงหกเดือนแล้วค่ะเอาเป็นว่าแค่สี่สัปดาห์หรือแค่สี่เดือนคุณก็จะได้พบกับรักแท้แล้วค่ะ หนึ่งถ้วยความสำเร็จความสมหวังมาแล้วระยะเวลาที่มีโอกาสเป็นไปได้อย่างเร็วสุดก็คือหนึ่งเดือนนะคะไพ่ The Death ก็ยังขึ้นมาย้ำว่ามันน่าจะเป็นลักษณะการเจอคู่ที่เป็นคู่แก่คู่ไม้คู่ต่างชาติหรืออาจจะเป็นคู่ที่ผ่านการมีชีวิตคู่ครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็มีความพร้อมนะคะมีความพร้อมในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่คุณเนี่ยได้ทำบุญได้สร้างกุศลเอาไว้เนี่ยตอนเนี้ยผลบุญเนี่ยมันกำลังส่งกลับมาหาคุณในเรื่องของความรักในเรื่องของชีวิตคู่แล้วนะไพ่พระก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่คุณอะส่งตรงขอพรไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะหรือว่าสายมูต่างๆช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ได้ไขกุญแจแห่งความสำเร็จในเรื่องที่คุณติดขัดหรือว่ามันเป็นปมอยู่ในใจมาตลอดเวลาเนี่ยตอนนี้มันกำลังจะปลดล็อกแล้วนะคะสำหรับคนที่โสดก็บอกได้เลยว่ายืนยันได้นะคะว่าคุณจะได้พบรักพบคู่ใหม่ๆนะคะได้เจอคนที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณเฝ้ารอนะคะ กับสิ่งที่คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะประทานคนที่ใช่สำหรับคุณมาให้คุณนะคะ หรือถ้าแม้ว่าคุณกำลังดีลงานหรือคุณกำลังอยากจะไปต่างประเทศคุณก็อาจจะไปเจอเนื้อคู่ที่ต่างประเทศก็ได้หรือว่าคุณกำลังคุยกับชายต่างประเทศหญิงสาวต่างประเทศคุณก็มีโอกาสที่จะได้ มูฟไปทำงานที่นู่นนะคะ แล้วก็คือได้ทั้งเรื่องงานเด่นทั้งเรื่องความรักไปในตัวเลยนะคะ Magician นั้นบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เนื้อหอมสำหรับคุณมากๆเลย คุณก็อาจจะมีคนเนี่ยที่เข้ามาชอบมากหน้าหลายตานะคะ จนอาจจะตัดสินใจยากนิดนึงด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยพอมีเข้ามาเยอะๆเนี่ยไม่รู้จะเลือกใครดี ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีนะคะ แต่เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับชีวิตในเรื่องของงานมาก ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจึงมองว่าคนที่คุณจะตัดสินใจเลือกเป็นคู่ชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องช่วยส่งเสริมคุณในเรื่องของการงานได้ด้วยนะคะ หรือว่าเขาอาจจะต้องเป็นคนที่ทำงานเก่งที่จะสามารถเลี้ยงดูคุณได้นะคะ ไพ่ราชินีจันทร์ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังขอวีซ่าอยู่เชื่อมั่นได้เลยว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ต้องมีแหละที่กำลังแบบทำวีซ่ากำลังคิดที่จะเดินทางไปพบรักไปพบกับคู่ชาวต่างชาตินะคะ ที่เขามีความจริงใจที่เขาคอยช่วยเหลือ support หรือส่งเงินส่งทองให้คุณนะคะจนกระทั่งเนี่ยเขาก็ชวนคุณเนี่ยไปใช้ชีวิตร่วมอยู่ที่เมืองนอกนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะ ก็คือไม่เกินนี้แหละที่คุณน่ะกำลังเตรียมตัวนะคะ กับการเป็นเจ้าสาวหรือว่าการที่จะได้ไปพบคู่ที่ต่างชาตินะคะ ความหวังของคุณเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความหวังที่แบบว่าเต็มเปี่ยมมากนะคะ คุณพร้อมแล้วสำหรับการสละโสดสำหรับการที่จะไปมีชีวิตคู่ที่สมหวัง แล้วก็คุณกล้าที่จะไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นความท้าทายพอสมควรกับสิ่งที่คุณน่ะไม่เคยเจอแต่คุณน่ะจะต้องไปเรียนรู้กับมันนะคะอย่างเช่นการโยกย้ายสถานที่อยู่อาศัยเคยอยู่เมืองไทยก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศเคยทำงานแบบนี้ก็ต้องไปทำงานอีกแบบนึงแต่ Temperance เนี่ยมันหมายถึงว่าการปรับตัวได้นั่นเองนะคะ เรามาดูสรุปกันดีกว่าว่าภายในหกเดือนเนี้ยจะมีความรักเข้ามาจริงอย่างที่ได้บอกไปหรือเปล่านะคะ ขึ้นมาใบแรกก็คือเป็นไพ่ความรักเลยเห็นไหมคะว่าเป็นรูปผู้หญิงผู้ชายอยู่ในอ่างนั่นหมายถึงว่ามันเป็นความรักที่แบบสวีทวิทวิวเลยนะคะ หรือว่าความเป็นโรแมนติก การได้ไปออกเดท หรือว่าไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย แล้วมันเป็นเลขหกด้วย ก็คือคุณจะสมหวังในเรื่องของความรักเนี่ย จากนี้ไปที่คุณได้เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้ ก็ไม่เกินหกเดือนหรือหกสัปดาห์นะคะ อย่างเร็วที่สุด หนึ่งไม้เท้า ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังแบบว่ากำลังไฟท์เกี่ยวกับเรื่องงานอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเรื่องงานมาลงตัวความรักมันก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้ หรือสิ่งที่คุณกำลังคิดว่าถ้าคุณโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณอาจจะต้อง ติดในเรื่องของงานที่มันเป็นอาชีพของคุณเอาไปทำด้วยบางคนก็อาจจะทำงานมาเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารหรือทำงานมาด้านสปาด้านนวดก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยตอนนี้กำลังคิดอยากจะไปลงเรือนวดก็ได้นะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็มันเกี่ยวกับเห็นไหมว่าเป็นความรักเป็นรูปเรือเนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะที่แบบว่าดูดวงเป็นการส่วนตัวแล้วก็เป็นเป็นหมอนวดนะคะหรือทำงานด้านสปาเนี่ยก็ถามมาเหมือนกันว่าจะได้ลงเรือไหมต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเปิดเข้ามาฟังในคลิปนี้เนี่ยคุณได้ลงเรือแน่นอนแล้วคุณก็จะได้ไปพบรักกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ Empress คือความพร้อมค่ะตอนนี้คุณพร้อมทุกอย่างแล้วคุณพร้อมที่จะเดินทางพร้อมที่จะก้าวไปสู่ห้วงของความรักนะคะที่คุณจะมีความรู้สึกว่าอิ่มเอมกับสิ่งที่คุณเฝ้ารอมานานแสนนานชายคนรักของคุณหรือเนื้อคู่ของคุณเนี่ยก็กำลังรอคอยคุณอยู่เช่นกันนะคะคุณอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกเนี่ยหลายคนก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคนไหนนะคะเพราะเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้แล้วเนี่ยท่านก็ให้เผื่อเลือกไว้ด้วยนะคะไม่ได้แบบว่าให้มาคนใดคนหนึ่งฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคนไหนว่าเขาจะโดดเด่นในบุคลิกภาพแบบไหนหรือความรู้สึกแบบไหนที่คุณปรารถนาหรือต้องการนะคะมันก็จะมีคนเก่งหลายแบบแหละมีคนทั้งทำงานเก่งเป็นมีทั้งคนที่แบบว่าอาจจะเจ้าชู้กุ้มกิ่มด้วยนะคะ Judgment ประกาศผลนะคะว่าปีนี้คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักแต่มองว่ามันเป็นความรักที่มันน่าจะไม่ใช่ในเมืองไทยนะไม่น่าจะใช่คนไทยนะน่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษามากกว่านะคะถ้าดูจากรูปไพ่แล้วเนี่ยมันเป็นความสมหวังที่คุณอาจจะต้องไปเขาเรียกว่าอาจจะไปแต่งถ้าคุณอยู่เมืองไทยคุณก็อาจจะต้องแต่งงานในศาสนาของเขาหรือว่าในโบสถ์ก็ได้นะคะสิบถ้วยความสมหวัง Wheel of Fortune นะคะคุณจะได้พบกับเนื้อคู่แท้ๆของคุณและปีนี้แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะต้องลดอีโก้ในตัวเองลงบ้างนะเขาบอกว่าคุณอ่ะเป็นผู้หญิงที่เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างแข็งๆหน่อยค่ะในเรื่องของการเอาใจจิตใจของคนอื่นมันก็เลยทำให้คุณบางครั้งดูกระด้างนะคะแต่ว่าในมุมกลับกันคุณกลับเป็นผู้หญิงที่ชอบให้ผู้ชายเอาใจมากกว่านะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบซื้อบริการนอกบ้านอย่างเช่นการไปทานข้าวการไปทำสวยต่างๆก็ตามนะคะเพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งในเรื่องงานนอกบ้านแต่ว่างานในบ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อมสักเท่าไหร่ แปดถ้วยคุณมีโปรเจกต์มีการวางแผนเอาไว้มากมายนะคะ Hermit สิ่งที่คุณคิดหวังไว้ตอนนี้เขาก็บอกว่ามันมีแสงที่ปลายอุโมงค์ละการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำเนี่ยมันก็มีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะคุณจะได้คนที่เข้ามา support เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าภายในหกเดือนนี้คุณเตรียมตัวให้ดีเถอะมันจะมีทั้งเรื่องของความรักเรื่องของการงานแล้วก็เมื่อมันมีความรักมันมีความสุขมันมีงานมันก็จะต้องมีเงินตามเข้ามาใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าเป็นปีฟ้าเปิดสำหรับชีวิตคุณเลยที่คุณจะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักการงานการเงินแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยเช่นกัน หนึ่งเหรียญหกเหรียญคุณจะเจอคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะคุณจะเจอคนที่แบบว่ามีนิสัยแบบเด็กๆนะคะเป็นคนที่จิตใจใสบริสุทธิ์ไพ่ The World ความสุขนะคะความสมหวังสองเหรียญช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องมีการสับรางในเรื่องของความรักคนรักเข้ามานะคะแต่คุณก็จะรู้ได้ด้วยความรู้สึกคุณเองแหละว่าคุณจะต้องสับรางยังไงแบบไหนอาจเจอผู้ชายที่ทำงานเก่งนะคะซึ่งมันก็เหมาะสมกับคุณเลยเพราะคุณเองก็เป็นคนทำงานเก่งเช่นกัน Hierophant ไพ่พระแรงปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอ้อนวอนขอพรจากท่านนะคะขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักท่านก็ได้ประทานสิ่งนี้มาให้กับคุณแล้วนะคะคุณก็จะได้พบคนที่คุณถูกอกถูกใจเชียวแหละได้พบคนที่แบบว่าเพียบพร้อมไปด้วยเรื่องของฐานะการเงินแล้วก็มีการงานที่มั่นคงคุณเปรียบเสมือนเป็นเจ้าหญิงเลยค่ะไพ่ The Star เขาเรียกว่าเป็นดวงคุณหนูนะคะเปรียบเสมือนนกในกรงทองได้รับการการดูแลอย่างดีนะคะ Magician การวางแผนคุณจะได้เจอคนที่แบบว่าทั้งฉลาดปราดเปรื่องนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งในด้านของงานคุณก็เลยเป็นคนที่ชอบคนที่ต้องฉลาดต้องทันคุณนะคะคือบอกว่าต้องเฉียบคมทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของความอบอุ่นความโรแมนติกต่างๆด้วยแต่ในขณะเดียวกันคุณก็สามารถที่จะสยบความแข็งแกร่งในตัวเขาได้นะคะเขาก็จะค่อนข้างที่จะ smooth กับคุณอ่อนโยนกับคุณนะคะเพราะว่าไพ่ Strength หมายถึงว่าคุณสามารถ control เขาได้แหละเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งมีลูกน้องมีบริวารเยอะแยะนะคะแต่พออยู่กับคุณแล้วก็เหมือนกับต้องศิโรราบให้กับคุณนั่นเอง Death การเปลี่ยนแปลงนะคะคู่แก่คู่ไม้คู่ต่างชาติคุณก็จะได้พบเจอกับความสุขสมหวังในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนสองถ้วยเห็นไหมคะสิบถ้วยสองถ้วยโอ้โหอะไรจะหวือหวาขนาดนี้นะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะมันจะมีอะไรเด็ดๆเข้ามาให้คุณเนี่ยได้เจอกับความท้าทายนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะการลองถูกลองผิดฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นเหตุบังเอิญให้เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เปิดเข้ามาชมในคลิปนี้นะคะคุณก็จะมีความสุขสมหวังในหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินงานความรักก็ตามเป็นพลังบวกที่ได้รับกันไปตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะต้องดูจากวันเดือนปีเกิดของใครของของคนนั้นนะคะแล้วก็ถ้าดูแล้วชมแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ